ฮะ30ถึง3 7ถึง11 14ถึง18 และ24 25 อาทิตย์นี้ก็มีอีก โอ้โห ตอนนี้ผมกล้าพูดแล้วนะเว้ยว่าถ้าเกิดว่าใครบอกว่าช่วงนี้โปเกมอนโกไม่ค่อยที่จะมีอะไรเล่นเนี่ย แสดงว่าคุณไม่ได้ตามข่าวแน่ๆ เพราะมันปล่อยกิจกรรมตีบอสกิกาแม็ก4สัปดาห์รวด เป็น starter เหมือนกันแท้ๆทำไมมันปล่อยกันคนละสัปดาห์กันนะโอเค คือผมไม่รู้ว่าช่วงนี้โปเกมอนโกมันเป็นบ้าเป็นบอหรือมันจะฉลองอะไรขนาดไหนก็ตามนะ คือไม่รู้ว่ามันเป็นการเตรียมตัวก่อน Go Fest ปีนี้หรือเปล่า เพราะปกติแล้วเนี่ยทุก Go Fest อ่ะมันจะมีกิจกรรมประมาณ 1 สัปดาห์ก่อนเข้ากิจกรรมใหญ่นะ ซึ่งปกติมันก็จะเป็นการตีบอสที่คุมเกี่ยวกับธีมใน Go Fest ในแต่ละครั้ง แต่ Go Fest ในรอบนี้เนี่ย มันจะล่อเตรียมตัวเป็นเดือนเลยเหรอ เนี่ยเพราะอย่างดูอัปเดตในหน้าเว็บเกมล่าสุดนี้เนี่ยร่วมสนุกในฤดูร้อนนี้ ระหว่างพักผ่อนสงบใจ พักผ่อนข้างนอกก็ดีไม่ใช่ที่บ้าน มหัศจรรย์แห่งเสียงเพลงบรรเลงและซากปรักหักพังมายา โอเค ภาพรวมกิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้แหละ แต่กิจกรรมเนี้ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเว้ย เพราะจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมพูดไปแล้วทั้งหมดอ่ะมันเป็นแค่1ใน 3 ของไอกิจกรรมนี้เท่านั้นเอง ตามชื่อตามหน้าปกเลย พักผ่อนสงบใจมันเอาตัวแทนมาเป็นคาบิกอนไง ต่อไปก็จะเป็นหน้าปกที่เป็นดันบันกับตัวชิลินนะ ก็คือมหัศจรรย์แห่งเสียงเพลง กับซากปรักหักพังมายา มีวางแผนการเล่นให้ด้วย ฟังทางนี้ฟังทางนี้คว้าตั๋วของคุณได้แล้ว ตั๋วสลับโปเกมอน Go Fest มันมาตั้ง 3 เดือนแล้วนี่ ผมว่าเอาสรุปเลยนะ มาคุยกันแค่กิกาแม็กดีกว่า โดยที่อันนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพรวมของกิจกรรมในแต่ละสัปดาห์นะผม อันนี้ก็จะเป็นใน week หน้าที่กำลังจะถึง อันนี้ก็ week ต่อไป อันนี้ก็ week สุดท้าย ซึ่งผมก็มั่นใจว่าระหว่างที่มันกำลังดำเนินอีเวนต์ในตรงนี้อยู่เนี่ย มันไม่มีทางที่มันจะสุดตรงนี้แล้วมันก็ค่อยปล่อยอีเวนต์ใหม่หรอก ระหว่างเนี้ยมันต้องปล่อยอีเวนต์ใหม่มาอีกแน่ๆ แล้วมันน่าจะปล่อยข่าวว่า Go Fest จะปล่อยอะไรบ้าง ซึ่งกิกาแม็กใน 3 ตัวนี้เนี่ยก็แล้วแต่สะดวกเลยว่าอยากตีตัวไหนกัน เพราะมันจัดกันคนละ week เลย ตอนแรกคือผมคิดว่ามันจะจัดเหมือนกับไอ้ starter gen 1ไงที่แบบมันปล่อยพร้อมกันทีเดียว 3 ตัว ถ้าให้ผมเลือกเนี่ยผมคงเลือกเป็น S Burn นะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วผมชอบ S Burn ที่สุดใน 3 ตัวนี้และจริงๆผมก็สะดวกเล่นจริงๆก็แค่ช่วง S Burn ด้วยแหละ แต่เอาจริงๆคือผมแอบสงสัยว่าทำไมช่วงนี้เหมือนโปเกมอนโกมันปล่อยบอสแบบเหมือนไม่ค่อยปล่อยให้ผู้เล่นน่ะตีเรียงกันง่ายๆเลย อย่างก่อนหน้านี้มันเป็นคาบิกอนก่อนเงี้ยแล้วค่อยมาเป็นไคลิกี้ ซึ่งถ้า normal มันแพ้ต่อสู้ตอนแรกผมนึกว่ามันจะปล่อยไคลิกี้มาก่อนพอคนมีไคลิกี้ค่อยเอาไปตีคาบิกอนต่อไง อย่างอันเนี้ยมันปล่อยกอริลลาด้ามาเป็นตัวแรก ซึ่งตัวต่อไปเป็นเอสเบิร์นแล้วคนก็จะเอากอริลลาด้ามาตีไม่ได้ไง จับกอริลลาด้ามาได้ กว่าจะได้ใช้กอริลลาด้าที่อุตส่าห์ตีมาวันเนี้ยก็คือข้ามไปอีกทีอินทีเรียนเลยนะเว้ย คือมันน่าจะเรียงแบบให้มันตีง่ายๆหน่อย อาจจะเริ่มเป็นอินทีเรียนก็ได้ อินทีเรียนเสร็จปุ๊บค่อยเอาไปตีเอสเบิร์นแล้วพอตีเอสเบิร์นเสร็จเขาเอาเอสเบิร์นไปตีกอริลลาด้าต่อ หรือไม่ก็เรียงอย่างนี้แหละ แต่ว่าเอาสัก week หนึ่งอะเอามาสลับกัน มันก็ลงล็อกแล้ว มันก็ตีเรียงกันง่ายแล้ว แล้วทุกคนคิดว่าใน week ก่อน Go Fest อะมันจะปล่อยกิจกรรมอะไรมาเพิ่มอีกไหมเพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าปล่อยกิจกรรมมาแค่นี้แล้วมันไม่ปล่อยอะไรต่อแล้วอะคือมันก็แน่น มากๆแล้วนะ ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนนี้ยิงยาวไปจนถึงกลางเดือนหน้าก็คือกิจกรรมตีกิกะแม็กก็ล่อไปครึ่งเดือนแล้วนะเว้ยปลายเดือนหน้าเป็น Go Fest ที่เป็นกิจกรรมใหญ่อีก แล้วมันจะเหลือ week ว่างแค่ week สุดท้ายนะ ถ้ามันไม่ปล่อยกิจกรรมมาเพิ่ม ก็มารอดูกันว่าเกมมันจะปล่อยอะไรมาเพิ่มอีกแล้วกัน เฮ้ยคือไม่ต้องรอแล้วว่าเกมมันจะประกาศอะไรเพิ่ม คือมันประกาศตอนนี้เนี่ยแหละ คือปกติแล้วก่อน Go Fest week นึงอ่ะ มันจะต้องมีกิจกรรมที่แบบว่าตีบอสแบบติดติดกันนะ ซึ่งพอมันปล่อยบอสกิกาแม็กติดกันมาหลาย week ติดกันเป็นเดือนอ่ะ ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะ หรือว่ารอบนี้อ่ะมันจะไม่มีกิจกรรมตีบอสติดกันแล้ววะ และคือตอนนี้เป็นเวลาเกือบ5ทุ่ม และคือผมก็ต้องมานั่งอัดเพราะว่าเกมมันประกาศว่า week ก่อน Go Fest อ่ะจะปล่อยเลจิทุกตัวตั้งแต่ 23 ถึง 27 oh my god <laughs> ใครมันจะตีว่าเลจิเนี่ยวันที่ 23อ่ะเป็นแค่เลจิใน gen 3 ก็คือไอเลจิ 3 ตัวดั้งเดิม แล้วก็พอเป็นวันที่ 24อ่ะค่อยเป็นเอเลคิ 25 เป็นดาโก้ 26 เป็นเลจิกิกัสก่อน Go Fest ปุ๊บเนี่ย อ๋อ มันจะเกิดน่าจะเป็นแบบ rate R แบบเกิดสุ่มอ่ะ คือมันจะมีกิจกรรมติดตั้งแต่พรุ่งนี้ จนสิ้นเดือนหน้า <laughs>